ป้าพัดนะครับเจ้าของร้าน เห็นบอกชื่อมาจากชื่อป้าพัดเป็นป้าซะละยังสวยอยู่เลย สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือป้าพัดนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบรรยากาศในร้านกันดีกว่าว่าเป็นไงเนาะ อันนี้บรรยากาศในร้านนะครับแต่งชุดนักเรียนมาได้ลดราคาด้วย ตอนนี้เราเข้ามาที่ร้านนะครับ เดี๋ยวมาดู เมนูกันว่ามีอะไรบ้าง แคนนอนกินอะไรครับ แคนนอนกินอะไรครับ กินก๋วยเตี๋ยว แคนนอนกินก๋วยเตี๋ยว กินมีเหลืองอ๋อ เดี๋ยวไปคุยกับแม่ค้าหน่อยดีกว่า สวัสดีครับแม่ค้าคนสวย
สวัสดีค่ะโอ้
โอ้ไม่เจอกันนานเลย
ให้กินฟรีซ้ำ
ไม่เอา
ลงด้วยเหรอ
ใช่เดี๋ยวจะไปลงขอถ่ายวิดีโอหน่อยนะ อันนี้เป็นป้าพัดนะครับเจ้าของร้าน เห็นบอกชื่อมาจากชื่อป้าพัดเป็นป้าซะละยังสวยอยู่เลย
มีขาวหก
มีของผมมีขาว8ป้าย
น้องสั่งมาหก
6เหรอเอา8เป็น8แม่ค้าคนสวยนะครับ สวยตลอดกาลผู้บ่าวไปไหนแล้ว
ไปธุระ
อ๋อ ปกติจะอยู่ช่วยที่ร้าน
ใช่ค่ะ
อ๋อ พี่มิมเปิดมากี่ปีแล้ว ผมจำไม่ได้
ปีนี้ก็
20
15 16เข้าปีที่16
16เนาะ มีชุดนักศึกษานะครับใคร อยากได้ลดราคาใส่ชุดนักศึกษามาที่นี่เลย <laughs> เห็นมีลดราคาด้วย
10 บาทเลยถ้าชุดนักศึกษามา
10 บาทเลย อ๋องั้นเดี๋ยวผมใส่ชุดนักศึกษามาแล้วก็ผมลด10 บาทได้ปะ
เอาได้
อันนี้มีกะเพราไข่ดาวนะครับส้มตำขนมจีบ เฮ้ยขนมจีบทอดนี้เป็นเมนูใหม่ด้วย อันนี้ก็จะมี ข้าวนะครับ เป็น โอ้หมกหมู หัวปลานะครับใครชอบก็มาหยิบมาได้มีกล่องเศษด้วย ชุดนักศึกษา ผักบุ้งลวกไม่เอาคนโตไม่มา มี6ขาดอีก2นะฮะ
จ้ะสอง
นะครับ นี่นะครับ15 บาท ว้ายมาแล้วมาแล้วขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับเราสั่งมาทั้งหมด8ชาม หมดไหม
เฮียกิน เฮียกินหก
หนูกิน2อย่าอย่า อย่า อันนี้ไม่เนียน อ้อมอ้อมไหนแคนนอนชิมหน่อยแคนนอนชอบกินร้านนี้นะครับ
ราเมงนะ
อ๋อกินราเมงนะอ้อม โอ้โห ชอบที่สุดเลย มาดูกัน8ชามจะเหลือกี่ชาม
ไม่เหลือ
ไม่น่าเหลือ แคนนอนมาที่นี่แคนนอนกินชอบกินเกี๊ยวทอดแต่ไม่แน่ใจวันนี้มีไหมเอ่ย
ไม่ได้สั่ง
หรอ เอาไหม เอาเกี๊ยวทอดครับเกี๊ยวทอด มันเป็นเมนูเกี๊ยวทอดที่ว่าน้องแคนนอนเขาชอบนะครับ มากี่ทีก็สั่งให้กินตลอด พอกินเกี๊ยวเขา <laughs> ไม่กินอย่างอื่นเลย
จะ
เอาเลย พอมันกินรสชาติมันพอดีไม่เผ็ดมากแต่ว่าถ้า ใครไม่กินเผ็ดอะ แนะนำให้ บอกเขาก่อนนะครับว่าไม่กินเผ็ดนะ หรือขอพริกเพิ่มเติมเองอะไรเงี้ยนะครับ เมนูเกี๊ยวทอด ของอะไรของน้องแคนนอนนะครับ
ธรรมดา
เรามาลองกัน ดูความกรอบไว้คน โคตรกรอบ อร่อยไหมครับ
อร่อยไหมครับ บอกผู้ชมสิอร่อยไหมครับ
อร่อย
เลียเป็นหนังกระติกเลย นะเจ้าของร้านคนสวยนะครับผมคิดตั้งหน่อยเร็ว
โอเคค่ะเอ๋
ไปกินไอติมเขา
แปะทำเกี๊ยวหนึ่ง เอ้ยเก้าดิ
ดูนะสภาพของข้าพี่มิมร้านเปิดกี่โมงนะ
ปิด 3:30ค่ะ
ปิด3 โมงครึ่งเปิด
เปิด 9 โมง
9 โมงเช้ามา8 โมงได้ไหม
ได้ค่ะ
แต่มานั่งรอ
นั่งรอก่อน เอ๊ะพ่อใครเนี่ยพ่อใครอ่ะพ่อใครอ่ะเอ
สวัสดีครับ สวัสดีครับก่อนเร็ว
ขอบคุณครับ
อ
ป๊าป๊า
แวะมากันได้นะครับก๋วยเตี๋ยวป้าพัดครับเดี๋ยวจะร้านหน้าจะไปร้านไหนเดี๋ยวมาเจอกันครับขอบคุณมากครับพี่มิมครับ